สวัสดีเช้าอัน ที่เราเรียนออนไลน์กันนะคะทุกคน ก็คือแบบว่า ในตอนนี้ใช่ไหมคะเราต้องมีการเรียนออนไลน์ ซึ่งมีแบบ มีเรียนกับ teacher ไง teacher ก็จะมีความเข้าใจแบบว่ามันเยอะใช่ไหม I ก็จะไม่สั่งงานให้ เขาก็แค่จะแบบ อ่ะ เหมือนแบบสอนสอนไปแล้วแบบคุณไม่เข้าใจตรงนี้ใช่ไหมสงสัยฉันต้องสั่งงาน เขาแบบ ส่วนใหญ่จะเป็นไฮไลท์แบบจดเล็กๆน้อยๆอะของ teacher อะแล้วก็แบบนี่เพิ่งตื่นจริงจังเลยนะแล้วหน้าก็แบบน่าจะโทรมในระดับหนึ่งไหม <sighs> เหนื่อยจริงนะคะอันนี้ เดี๋ยว วันนี้เราก็จะมาทำเป็น1วันเรียนออนไลน์มันเป็นอย่างไรคะคุณขา ก็คือเนื่องด้วยจากที่ว่ามีน่ะอยากรู้ ด้วยส่วนตัวแหละว่าถ้าเกิดแบบเรากลับมาดูคลิปนี้อีกครั้งอ่ะมันจะเป็นยังไงหรือว่าเราอาจจะต้องเรียนออนไลน์ไปตลอดชีวิตใครจะไปรู้พูดเป็นลางเลยละกู ก็เดี๋ยววันนี้นะคะทุกคนมีนก็แบบตื่นมาความจริงเช้าวันนี้เราอ่ะมีเรียนชุมนุมแต่ว่าเนื่องจากวันนี้แบบว่า <coughs> ติดโควิดแล้วมั้งเนี่ย <coughs> แต่ว่าเนื่องจากเช้าวันนี้เนี่ยที่โรงเรียนนะคะมีให้เลือกตั้งนั่นเองก็คือแบบ เลือกตั้ง4อันซึ่ง <gasps> จะได้ไปโรงเรียนจริงๆใช่ไหมอ่ะสำหรับเราที่เป็นคนบ้านไกลอ่ะมันแบบ มันเหมือนมัน save ไปได้ในระดับหนึ่งอ่ะแต่มันก็แบบมีบางส่วนที่เราไปเรียน ที่นู่นแล้วมันโอเคกว่าเราอ่ะแบบไม่ได้มีปัญหาเรื่องการแบบเรียนไม่ได้เข้าใจหรืออะไรอย่างงี้เว้ยเรารู้สึกว่าเราเรียนที่นู่นหรือเรียนที่นี่อ่ะมันก็ไม่ต่างกันสำหรับเรานะความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ แต่ที่มันแบบว่า ต่างกันก็คือเราขี้เกียจมากขึ้นเพราะเนื่องจากอยู่ที่บ้านมันเป็นสถานที่พักผ่อนเนาะมันไม่ได้แบบเป็นสถานที่ทำงานอะไรอย่างนั้นมันไม่ได้จริงๆถ้าเกิดเรียนออนไลน์อยู่ต้องโฟกัสมากๆไม่งั้นจะไม่เข้าใจแต่ถ้าแบบเรียนในห้องอ่ะเหมือนแบบสังคมมันห้อมล้อมอ่ะอ้อมล้อมไปด้วยแบบว่าการเรียนอ่ะมันก็จะแบบไม่ค่อยลอกแลกไม่ค่อยแบบว่าค่อยแบบหลงทางว่าแบบเรียนอยู่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาก็ไม่ได้โดนยึดหนึ่งอะไรประมาณนี้เนาะ ก็เดี๋ยวเช้านี้ก็จะต้องไปอาบน้ำนี่คือแบบ จริงๆเลยนะเนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วเดี๋ยวต้องขอตัวไปอาบน้ำก่อนค่ะทุกคน ข้าวที่กินตอนเช้านะคะก็อาจจะแบบ ต้องรีบแล้วเพราะว่าแบบมินเพิ่งมาดูมันอีกแค่แป๊บเดียวเองทุกคนไม่ถึง10นาทีต้องเรียนอีกแล้วก็เลยแบบ ไม่น่าจะกินทันเอาขึ้นมากินบนห้องดีกว่าคือมีน่ะกินเป็นจับฉ่ายนะส่วนไออันเนี้ย มันเป็นผัดเผ็ดเหรอผัดอะไรอะ นี่นะคะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมาเข้าเรียนกัน เดี๋ยวก่อนนะคลาสรูมอ๋ออยู่นี่ คือแบบโลกไม่ไหวแล้วตอนนี้นะคะ อย่าบอกใครเชียว มีคนเข้าแล้วด้วย เนี่ยค่ะ เราจะเข้าไปก่อน คาบนี้มันเป็นแบบว่าคาบที่วิทย์คณิตกับคำนวณเรียนด้วยกันได้เนอะเพราะมันเป็นแบบคณิตเหมือนกัน ทำไมช่วงนี้แม่ทำอาหารอร่อยก็ไม่รู้ ปกติแบบแม่จะทำรสชาติแปลกๆนะคะ อันนี้อร่อยมาก ไหนอีกเนี่ย ทุกคนมันอร่อยจริงๆ ปิดเหนียงน้องเหนียงมีซีนเยอะแล้ว ตอนนี้ teacher เข้าแล้วนะคะ เพื่อนยังเข้าไม่ครบเลย แต่ว่าเราก็ต้อง กินไปก่อนแล้วกันเนาะ รอจนกว่าแบบจะเรียน
Rita
Yes.
is here. Mean, number 22.
Yes.
Mean is here. And Cream, number 23. So it's going to make it true. True. False. Is false, so that becomes true. False and true is false.
All right, girls, have a good day. Bye bye.
Bye bye teacher.
Bye bye. Thank you, teacher.
ก็คือ teacher แบบไล่ถามใช่ไหมแบบว่าคนตอบในห้องหลักๆอะไรอย่างเงี้ยก็ซึ่งเขาอ่ะเขาก็จะตอบด้วยเว้ยแต่เขาไม่ได้ตอบเพราะเขารู้เขาแบบถ้าเกิดไม่มีใครตอบ teacher teacher ก็จะไม่ยอมไปต่ออะไรแบบนี้มันจะต้องแบบ continue ไง เออเราก็เลยแบบจะตอบแต่แบบมันไอเรื่องสุดท้ายอะที่เรียนอะมันเป็นเรื่องไอนี่ reaction in cell แบบ เคมี ในร่างกายเราคือเราไม่เข้าใจเลยแกว่าแบบมันยังไงก็คือแบบ มีน คุณมีอะไรให้ช่วยไหมแบบคุณมีอะไรไม่เข้าใจไหมฉันก็แบบ เอาแล้วไง teacher I อะแบบ อะไรวะ I confused about เรื่องนี้ คาบนี้ teacher สอนให้เราโดยเฉพาะเลยก็คือแบบ แล้วคือเราตอบไม่ได้ด้วยเราแบบเราตอบได้แต่คำถามง่ายๆก็ตอนนี้พักกลางวันแล้ว เดี๋ยว <gasps> ต่อไปเนี่ยมีเรียนเคมี แต่ไม่แน่ใจอะว่าต้องสอบไหมอะแล้วโอ้โห ทำยังไงดีล่ะฉันทีนี้ แต่ว่า teacher นั้นได้ใจดีมากได้ส่ง เขาแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือนเป็นสรุปมาให้ก็คือทำก่อนหน้านี้ทำในห้องช่วยกันทำก็คือแบบ teacher ให้เวลาประมาณ20นาทีมั้งทำในห้องแล้วก็แบบมาเฉลยทีละข้อตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นตรงนั้น ก็อยากจะบอกมีนว่าสู้ๆชีวิตม.ปลายยังอีก3ปี แต่ปีเนี้ยมันเร็วเนาะมันผ่านแบบแป๊บเดียวก็ไปครึ่งปีแล้วอะไม่อยากจะพูดเรื่องนี้เลยแต่แบบต้องขอพูดหน่อย ก็คือทุกคนรู้ใช่ไหมคะว่าณตอนนี้มันเป็นยุคของโควิด -19 ซึ่งอยากจะบอกว่ารัฐบาลไทยจัดการกับโควิดได้แบบ อ่ะเนาะทุกคนก็น่าจะรู้อะเนาะว่ามันเป็นยังไงซึ่งแบบ ในความรู้สึกเขานะ ว่าแบบ คือทุกอย่างอ่ะมันสำคัญหมดเว้ยไม่ว่าจะเป็นทางด้านเศรษฐกิจการศึกษาของนักเรียนไทยการท่องเที่ยวอะไรอย่างงี้ซึ่งการท่องเที่ยวโดนผลกระทบเยอะมากเศรษฐกิจด้วยคือแบบตอนนี้ทุกอย่างอ่ะมันโดนผลกระทบไปหมดเลยเว้ยแม้แต่นักเรียนอย่างเราก็ต้องมาเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้าน ไม่เอาจริงนี่เคยคิดตอนเด็กๆด้วยนะแต่แบบไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นจริงไงคือเราอยากจะให้คุณอะแบบ ทำให้มันถูกจุดอะเราไม่ได้บอกนะว่าเราเก่งอะแต่เรารู้สึกว่าบางอย่างมันไม่ make sense กับการที่คุณทำอย่างเช่นแบบ ทุกคนก็น่าจะรู้เกี่ยวกับ เรื่องนี้นะคะที่ผ่านไปไม่นานอันนี้เขาไม่รู้นะว่าแบบว่าคลิปมันจะได้อัปโหลดเมื่อไหร่คนก็น่าจะรู้เกี่ยวกับดราม่าเรื่องนี้อยู่นั่นเองว่าแบบ เป็นยังไงซึ่ง เราอยากให้คุณอะ อะไรที่มัน make sense กว่านี้อีกนิดนึงบางโครงการของคุณอาจจะแบบเรียกว่าไงอะมีประโยชน์หรือเปล่าแบบนะ เมื่อกี้เซเว่นโทรมาสั่งของไปนะคะ ก็คือแบบเราแบบจริงๆนะเราไม่ได้อวดเลยนะว่าเราเก่งเพราะเราก็ไม่เคยพูดว่าเราฉลาดด้วย แต่แบบเราอยากจะบอกคุณว่าถ้าคุณทำงานตรงนั้นไม่ไหวอะ หาคนที่เขามีประสิทธิภาพที่ดีกว่านี้ไหมเราไม่ได้บอกว่าคุณโง่เราไม่ได้บอกว่า คุณอะไรเอาจริงทุกวันนี้แบบคือทุกคนเขาพยายาม ใช้ชีวิตของตัวเองอะเนาะเราก็เข้าใจแหละความอยู่รอดของคุณอะแต่แบบ คุณช่วยนึกถึงปัญหาตอนนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะตอบเป็นนางงามเลยกูถ้าใครดูคลิปนี้นะแล้วก็งงแบบเราพูดอะไรไม่ make sense หรืออะไร คอมเมนต์มาคอมเมนต์จริงๆเด้อเพราะแบบนี้อยากอ่านเข้าใจไหมอยากอ่านคือช่วยกันทำมาหากินเหอะช่วงนี้นี่ผันตัวมาเป็นยูทูบเบอร์แล้วเนี่ยคือตอนนี้นะคะเรามาอ่านหนังสือหน้าบ้าน ถามว่าทำไมไม่อ่านในบ้านเพราะบ้านเราไม่มีแบบว่าโต๊ะกินข้าวเว้ยอยู่นอกบ้านงงไหมเพื่อนเราก็งงเวลาคุยกัน <coughs> เรารอเซเว่นมานานมากแล้วก็คือเขายังไม่มาเลย ก็คือจะโทรไปหาแล้วเนี่ยถ้ายังไม่มาก็จะยกเลิกแล้วเพราะแบบนี่ยังไม่ได้กินข้าวเลย
So please, if you have any problem, class, kindly send me a message in line or in email, okay?
ที่สัปดาห์หน้าเราจะ หยุดเรียนนะครับ
สามารถที่จะทำให้น้ำเหล่านี้นะครับ มันสามารถที่จะมาผลิตกระแสไฟฟ้าได้ สร้างเขื่อนเก็บกักน้ำ
ตอนนี้นะคะมีนก็เรียนเสร็จแล้ว ก็คือคาบสุดท้ายมันเป็นคาบกสทนะคะ ว่าง แล้วก็อุ้ยไม่ได้เขาด้วย ซื้อมาจากเซเว่นนะคะ กินจะหมดแล้วก็คือนั่งทำแบบทดสอบกับเพื่อนอยู่เลยจ้า เนี่ยเพิ่งทำเสร็จกัน ทุกคนอันนี้คืออร่อยมาก เขาสั่งเป็นสตรอเบอรี่ปั่นโยเกิร์ต แต่แพงมากบอกตรง แล้วแบบมีสตรอเบอรี่มาให้ลูกเดียวในรูปคือแบบมี 2-3 ลูกอะเยอะจริง ทุกคนก็คือแบบ เขาอะมันแบบมานั่งดูหนังเว้ยก็คือเอาจริงปะแบบ Netflix อะไรอย่างเงี้ยก็คือไม่ได้ดูเลยเพราะแบบตั้งแต่ขึ้นม.4 มางานเยอะมาก แบบถ้าไม่ทำงานนะก็อ่านหนังสือ <laughs> แต่แบบก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้ามันเป็นวันหยุดนะเนาะก็เลยแบบขอดูอะไรหน่อย แล้วก็จะมาดู YouTube เพื่อนรักตลอดไป YouTube เป็นเพื่อนรักตลอดไป เขาดูนี่ เป็นต่อ ซึ่งคือแบบเป็นต่อนี้ตำนานจริง เพราะแบบนางอยู่นานมากเป็นต่อ แต่แล้วแบบคือนี่แบบว่าไล่ดูเลยเว้ยเพราะแบบไม่มีอะไรดูแล้วจริงๆ นี่ดูวนมา2รอบได้แล้วมั้งเนี่ย
กับพี่หมอนะเว้ยผมแค่เล่าให้เขาฟังเรื่องเมาหมา
นี่นะจ๊ะ
ที่เขามาดูพี่เหมือนกันอะ
น่ารัก
มันผิดเหรอมึงจะก็มันว่าเขาเลิกกับพี่หมอเองเว้ยกูไม่รู้เรื่องว่ามึงจะอยู่ในเหตุการณ์นอกเหตุการณ์แต่มึงรับรู้หมดทุกสิ่งทุกอย่าง
ตั้งแต่ปี
มึงจำได้
60 คือตอนนี้นะคะ เราก็แบบไม่มีอะไรทำขั้นสุด ตอนแรกกะว่าจะลงมากินข้าว แต่แบบ มันไม่หิวอะ <laughs> มันไม่หิวนั่นเอง ก็คือแบบเอาจริงว่าพื้นที่บ้านมีนมันไม่ได้มีเยอะ เพราะว่าอยู่แบบทาวน์เฮาส์อะทุกคน เข้าใจคำว่าทาวน์เฮาส์ว่ามันไม่มีพื้นที่แบบรอบรอบบ้านอะข้างๆมันไม่มี และแต่แบบแต่เคยอยู่บ้านเดียวนะตอนนั้นอะเด็กๆแบบอยู่อีกบ้านหนึ่งแล้วก็ย้ายมาเข้าประถมอยู่ที่นี่ อยากกินขนมแต่ก็กลัวอ้วน <laughs> ทันไหม มีอะไรกิน มีเหมือนเมื่อเช้าเลย เบื่อ คือตอนแรกอะกะว่าจะออกมาเดินเล่นนอกบ้านอะไรอย่างนี้ ไม่แบบไม่ได้เดินไปไหนเพ่นพ่านนะแบบเดินหน้าบ้านอะไรอย่างนี้แต่ฝนตก ฝนตกนั่นเอง เราก็จะมากินขนมปังกัน เขาชอบกินลูกเกดมากเลยเว้ย อันนี้ไม่ได้สั่งนะคะ คุณแม่ซื้อมาได้2วันแล้ว อยากกินนมอ่ะ ท้ายเราก็ต้องกินข้าวนะคะเพราะแม่บอกว่าอันนะก่อนแม่ไป แม่บอกว่าให้กินข้าวด้วยนะมีนเข้าใจไหมเราก็เลยแบบว่ากินเลยแล้วกัน <laughs> เนี่ยแหละถ้าเหตุผลว่าทำไมอ้วนนะคะ บอกเลยว่าอร่อยมาก กระดูกหมูก็คือแบบเลาะง่ายมาก ส่วนนี้ไม่กรอบแล้วจ้ะ นิ่มเลย ว่าอะไรถูกไหม โอเค ก็ตอนนี้นะคะ ก็2 ทุ่มแล้วแหละ 2 ทุ่มแล้วเดี๋ยวเราก็ต้องไปอาบน้ำ ซึ่งเราจะมาเช็ดเครื่องสำอางก่อน <laughs> คืออันนี้คือเข้าใจถูกใช่ไหมว่าไมซิล่าคือเขาให้เช็ดก่อนแล้วค่อยไปอาบน้ำ เข้าใจถูกใช่ไหม พอนี่แบบว่านั่นตลอดเลยเว้ย สายตา เดี๋ยวก่อน แฮ่ จะได้แบบเย็นขึ้นมาหน่อยนะคะ ตอนนี้ก็ <gasps> สองทุ่มยี่สิบ แล้ว เดี๋ยวมีนจะต้องอ่านหนังสือ คือชอบอ่านหนังสือตอนกลางคืนนะเพราะรู้สึกว่าหัวมันแล่นมากกว่าเว้ย ก็คือเดี๋ยววันนี้นะคะที่อ่าน ก็คือทางโรงเรียนให้เราหยุด1 สัปดาห์ นานๆทีโรงเรียนจะมีอะไรดีๆแบบนี้นะคะ ดีใจมากๆเลยแหละ เพราะว่าเราเป็นห้อง MEP เราเป็นห้องแรกเลยเว้ยที่เรียน จริงๆ จะบริงจะบริงสุดๆ ก็คือเรียกว่าเป็นห้องแรกของโรงเรียน ไม่ใช่ห้องแรกของระดับสายชั้นของโรงเรียน เพราะว่าม.4 มันก็แบบ เด็กเก่าเดิมเยอะอยู่แล้ว แล้วก็น้องแบบเอ้ยมีเพื่อนเข้ามาใหม่อะไรอย่างงี้ จะกี่คนกัน ก็เลยแบบได้เรียนห้องแรกเลยจ้า ทุกอย่างพร้อมสุด เริ่มเรียนตั้งแต่แบบว่าก่อนไอ้17 ถึง 31 วันนะที่เขาให้เรียนชดเชย ก่อนไปอีกอะ โหแบบเรียน2 เดือนได้อะเรียนนี่ประมาณ2 เดือน 2 เดือนกว่าๆมีแบบว่าภารกิจที่ต้องไปสอบของอันนึง ซึ่งแบบถ้ามีให้ดูหนังสือทุกคนก็น่าจะรู้แหละ คือโต๊ะมันก็จะรกหน่อยนะทุกคน วันนี้นะคะ มีจะอ่านเป็นหนังสือของเล่มนี้ นี่ Biology ปู ก็คือทุกคนเห็นหนังสือเล่มนี้แล้วก็น่าจะนึกออก นี่อ่านไปได้เท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มกันที่ต่อหน้านี้ ทุกครั้งนะคะที่เราจะอ่านต่อ เราจะเขียนแบบวันที่กำกับไว้วันนี้ที่ 23 กค 64 เขียนเบี้ยวมาก เบี้ยวจริง เราจะได้รู้นะคะว่าแบบว่าในแต่ละครั้งอะเราได้อ่านไปมากน้อยขนาดไหนก็ก่อนอื่นที่เราจะอ่านนะคะ เราก็ <coughs> น้องชนโทษที เราก็ต้องแบบว่ามานั่น ทุกคนตัวเนี้ยใช้ดีนะ จริง ปกติเขาใช้กันเป็นขวดๆเลยใช่ปะหาย คือแบบมีนใช้แบบตอนแรกๆใช้สัปดาห์เดียว สิวตรงเนี้ยที่มันไม่หายสักทีมันหายเว้ย ทุกคนครับวันนี้มีนก็จะหยุดอ่านหนังสือแค่นี้ก่อนนะคะ ก็คือเขาจะอ่านไม่เยอะนะคะ ก็ ครั้งหนึ่งอะประมาณ 1-2 ชั่วโมง แล้วก็เรียกว่ายังไงอะถ้าเกิดแบบบางทีลากยาวตลอดทั้งคืนก็มีนะ แต่แบบว่าวันนี้เอาแค่1ชั่วโมงก็พอเนาะ ทุกคนอันนี้นะคะ ก่อนแป๊บเมื่อกี้เลย <laughs> เมื่อกี้เลยจริงๆเขาได้ไปสมัคร Disney Plus มานะคะทุกคน อันนี้ค่ะ เราได้ไปสมัครมาแล้วเราแบบว่ามีหลายเรื่องมากที่เราอยากดูคือเราเป็นคนที่ชอบฟีเนสกับเฟิร์บมาก แต่ว่าตั้งแต่แบบว่าจบประถมแบบประถมต้นมาก็แทบไม่ได้ดูเลยอะนี่ค่ะทุกคน เอ้ยนี่ลูก้าเรามาดูลูก้ากันดีกว่า คือมีนก็จะมาจบคลิปกันไปด้วย กับการดู Disney Plus นะคะ มีนเป็น นักเรียนคนหนึ่งในประเทศไทย ซึ่งอยากจะบอกนะตรงนี้ เราไม่รู้นะคะว่าคุณนะได้ดูเราไหม แต่ถ้าเกิดคุณดูเรามาถึงตรงนี้ เราก็อยากจะบอกว่าด้วยยุคที่มันเป็นโควิด-19 นะตอนนี้นะคะ เราอยู่ไม่อยากจะเชื่อว่าเราอยู่ในจุดที่ไม่สามารถเลือกอะไรได้ ใช่ เราอยู่ในจุดที่ไม่สามารถเลือกอะไรได้ ทั้งๆที่เราควรเลือกได้นะคะ สิ่งที่อยากจะบอกเลยก็คือทุกคนอย่าท้อนะคะ เราต้อง ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดจริงๆนะตอนนี้ เราย้ายประเทศ คือแบบ อันนี้คือ ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรดีอ่ะ มันแบบมีในใจเป็นหมื่นล้านคำ เพราะด้วยแบบ เหมือนคนทั้งประเทศไทยอ่ะ เขาพูด แก่ลุงข้างบ้านแล้วลุงข้างบ้านยังไม่ฟัง เราในฐานะเด็ก15คนหนึ่ง เราว่าเขาคงไม่ฟังเรา แต่เราอยากจะบอกคุณว่า คุณอย่าใช้ชีวิต ของประชาชนในประเทศนะคะ เป็นการทดลองของคุณเลย ขอบคุณมากๆ ซึ่งวันนี้นะคะ ก็บ๊ายบายนะคะ จบกันเพียงเท่านี้ ก็ความจริง1วันมันก็แบบไม่ได้แบบเหมือนอย่างนี้เป๊ะ อันนี้คือแบบย่อมาแล้วไม่งั้นคลิปมันจะยาว เพราะปกติมีน่ะก็จะนอนถึงประมาณ 5 ทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสอง ประมาณนี้นะคะ 5 ทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองก็แล้วแต่วัน แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะอ่านหนังสือลากยาวไปถึงเที่ยงคืน แต่ว่า วันนี้มันแบบ มันเป็นทุกวันศุกร์อะมีนจะไม่ค่อยทำอะไร เพราะมันเหนื่อย เราต้องการแบบว่าชาร์จ energy มากๆเลย ก็เลยแบบ วันนี้ก็จะไม่อ่านหนังสือหนึ่งวัน อ่านน้อยนะคะ ก็ยังไงทุกคนก็สู้ๆนะคะ ไม่ได้หมายถึงเด็กนักเรียน แต่หมายถึงทุกๆคนเลยที่คุณมาดูคลิปนี้สำหรับเรา เราก็อยากจะบอกคุณว่าขอบคุณค่ะ ถ้าใครมีเรื่องอะไรอยากจะคุยก็ DM เข้ามาหาเราได้นะ เราไม่หยิ่งคุยได้ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ ก็ช่วยกันทำมาหากินนะเนาะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくた。
เศรษฐกิจเป็นอย่างนี้ บ๊ายบายค่ะ